คุณผู้ชมครับการบริจาคเงินให้ศาสนาแม้ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าความสบายใจส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าไม่มีการควบคุมเลยก็อาจจะทำให้มีคนที่โดนหลอกลวงนะครับให้บริจาคเงินจนถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาที่ญี่ปุ่นเหมือนกันเขาก็เลยมีการเสนอกฎหมายที่จะเข้ามาควบคุมการบริจาคเงินให้ศาสนาเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนถูกหลอกให้บริจาคเงินจนมากเกินไปครับ รัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมเสนอกฎหมายควบคุมการบริจาคเงินให้ศาสนาที่มีความเข้มงวดมากขึ้นเพื่อป้องกันประชาชนจากการถูกล่อลวงให้บริจาคเงินให้ศาสนามากจนเกินไปซึ่งแม้ในตอนนี้จะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของกฎหมายฉบับใหม่ออกมาแต่ว่าฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นบอกว่ากฎหมายนี้จะห้ามองค์กรทางศาสนาเช่นวัดหรือโบสถ์ระดมเงินบริจาคด้วยวิธีที่สังคมไม่ยอมรับหรือใช้วิธีที่กดดันหรือล่อลวงประชาชนให้บริจาคเงินจนเกินตัว นอกจากนี้เงินที่บริจาคให้กับศาสนาหากผู้บริจาคต้องการได้คืนนะครับจะต้องสามารถเรียกคืนภายหลังได้ การคุมเข้มกฎหมายบริจาคเงินให้กับศาสนาก็เป็นผลมาจากการที่ชินโซอาเบะอดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งผู้ก่อเหตุเข้าใจว่าอาเบะมีความสัมพันธ์กับโบสถ์แห่งความสามัคคีซึ่งเป็นองค์กรศาสนาระดับโลกที่ก่อตั้งในเกาหลีใต้และมีสาขาในญี่ปุ่น โดยแม่ของผู้ก่อเหตุได้บริจาคเงินกว่าหนึ่งร้อยล้านเยนให้กับโบสถ์แห่งนี้จนสร้างความโกรธแค้นให้ผู้ก่อเหตุและตัดสินใจลงมือยิงนายอาเบะจนถึงแก่ชีวิตเพราะมองว่าอาเบะที่เคยขึ้นพูดในงานที่จัดโดยโบสถ์แห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกัน คาดว่าในญี่ปุ่นยังมีผู้ที่เป็นเหยื่อการถูกหลอกบริจาคเงินให้กับศาสนาอีกเป็นจำนวนมากซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นก็กำลังพยายามเสนอกฎหมายใหม่ให้เข้าไปในสภาเป็นการเร่งด่วนซึ่งคาดว่าจะสามารถทำได้ก่อนที่จะมีการปิดสภาภายในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ครับ
อืมถ้าหากว่าผ่านขึ้นมานี่น่าสนใจมากนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างถ้าเขาผ่านเนี่ยสภามาประเทศไทยก็น่าจะพิจารณาเหมือนกันนะคะ